สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตถกสนั่นดราม่าพนักงานไม่ได้เปลี่ยนถุงมือทั้งหยิบเงินเช็ดโต๊ะเสิร์ฟอาหารเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันหลังผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคเพื่อขอความคิดเห็นมาร่วมแชร์ประสบการณ์เรื่องพนักงานร้านอาหารใส่ถุงมือทำทุกอย่างในร้านแล้วไม่เปลี่ยนถุงมือผู้โพสต์ระบุว่าต้องบอกก่อนว่าโพสต์นี้ไม่ได้มีเจตนาจะแฉหรือประจานใดๆทั้งสิ้นเนื่องด้วยเดี๋ยวนี้เราจะเห็นคนใส่ถุงมือในการทำอาหารเก็บกวาดเช็ดโต๊ะเสิร์ฟจับเงินผู้บริโภคอย่างเราเห็นแล้วก็รู้สึกสะอาดดีแต่ที่กล่าวมาคือคนเดียวกันหมดเลยแบบที่ไม่ได้เปลี่ยนถุงมือด้วยเกริ่นก่อนแบบที่ไม่เกี่ยวกับร้านที่โพสต์นะเราขอแสดงความคิดเห็นเฉยๆนะคะวันนี้ไปกินข้าวที่ร้านนี้มีพนักงานหน้าร้าน 4-5 คนมีทั้งคนรับออเดอร์คนเสิร์ฟคนต้อนรับคนเก็บโต๊ะเช็ดโต๊ะหรืออะไรก็ตามแต่เราไม่ซีนะถ้าหนึ่งคนสามารถทำได้ทุกหน้าที่ที่ว่ามาแต่เราเห็นพนักงานเก็บโต๊ะทั้งเอาผ้าขี้ริ้วมาเช็ดโต๊ะบางคนเก็บแก้วเอามือล้วงเข้าไปในแก้วแล้วเอามือเช็ดผ้ากันเปื้อนสักพักก็ออกมาเสิร์ฟอาหารจับแก้วจับช้อนจับทิชชู่เข้าใจนะว่าหลายๆร้านก็ทำแบบนี้และน่าจะเป็นเรื่องปกติเลยอยากรู้ว่าเราไม่ต้องคิดมากใช่ไหมหรือคนหลังร้านก็ใส่ถุงมือแล้วจับทุกอย่างเหมือนกันสบายใจได้ไหมปล.ร้านนี้เราชอบหลายเมนูเลยหากใครรู้ว่าร้านนี้คือร้านอะไรกรุณาอย่าโพสต์ชื่อร้านส่วนตัวเราพยายามไม่คิดอะไรเพราะเขาจับแค่จานแล้วเสิร์ฟไม่ได้จับอาหารบางทีก็อดคิดไม่ได้เนาะอยากฟังความคิดเห็นของผู้บริโภคเฉยๆแบบมาแชร์ประสบการณ์กันไม่ได้เรียกร้องอะไรเพราะส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากับร้านแค่อยากฟังความคิดเห็นคนอื่นๆนี่จะพิมพ์ยังไงไม่ให้ทัวร์ลงเดี๋ยวจะหาว่าเรื่องมากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแบบสุภาพเนอจากนั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากซึ่งหลายคนเห็นด้วยกับผู้โพสต์โดยมองว่าใส่ถุงมือน่ากลัวกว่ามือเปล่าเยอะค่ะเพราะใส่ถุงมือเราก็จะไม่ค่อยล้างมือเพราะล้างก็เปียกถุงมือจะถอดใส่ถุงมือมันก็ไม่ใช่ใช้มือเปล่าเราจะล้างมือบ่อยกว่ามากกว่าเพราะถ้าเปื้อนเราจะรู้สึกไม่สบายสกปรกจะต้องรีบล้างมือเป็นปฏิกิริยาของร่างกายนอกจากนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าคือพอไม่ใส่ถุงมือเราก็ชอบดราม่าแต่ส่วนตัวเราคิดว่ามือเปล่าดีที่สุดค่ะเพราะตัวบุคคลก็รู้สึกถึงความสกปรกและบางคนจะล้างมือบ่อยด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ